มองไม่เห็นว่ะ นันตานาคราชเจ้า บูชาเหนือกล้าวนอนเสียนวันทา อานันตานาคบูชา เจ้าปู่นาคาสุขีเทวาบาดา อเนกอนันต์เทวันบันดาล เดือกองไพศาลเกษียณสมุทรสุทธาสุธา บารมีองค์เจ้านาคา เปี่ยมล้นบุญญาอนันตนาครา เจ้าปู่ อนันตา บูชานาคโยวา สรรสองค์นาคไทย ยิ่งใหญ่ในสวงหงบุรี ขอยอไหว้เจ้าปู่องค์นาคาองค์อนันตราชาเจ้าปู่ขมา น้อมสิ่งใดผิดพลาดพร้อมขอน้อมขมาต่อองค์เจ้าพ่อนาคาอนันตราชา วอนไหว้สรรเสริญเชิญ องค์ทานสดาบรับบูชากายาวาจา นาคาจิตตังพร้อมน้อมสักการะไทย ถวยทานสรานการ วิมานนาคาบาดาลดาวแดนสวง อนันตา นาคราชา เจ้าวัง มหาโภคทรัพย์บาดาล ทรงประทา นทรงประทานบารมีสุขสำเร็จสมฤดีมั่งมีปรีดา จงเกษมสุขสรานการบูชา องค์เจ้าปู่นาคาอนันตนาครา สุทธิเทวา นาคราบาดาลศรีเสวตนาราการอนันตนาครา
ยมะราชาโน เวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะละหังสุขโต นะโม พุทธายะ
ขอเชิญ องค์ปู่เท้าผู้ทรงศรี ผู้มากมี คุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณ กุเวโร อาโอมองค์ เอ่ยที่มันคง มานั่ง ที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัย ลงมาสู่ใน พิธี
โอมมหาตรีมูรติกันตรีโอมเวสสุริยะปฏิภายะปุริสัจจจิตตปิติจาริยกันตรีโอมมหาตรีมูรติกันตรีโอมเวสสุริยะปฏิภายะปุริสัจจจิตตปิตินาริยกันตรีโอมมหาตรีมูรติกันตรี
วอนขอวอนพุทธบูชา น้อมอุราสถาที่คุณยิ่ง ใหญ่ กันนิกา มาลามาร้อยดวงใจ ร้อยดวงของพวงมาลัยถวายไทยน้อมใจกมล วอนขอพรปู่องค์ฤทธา เวทมหา สุวรรณปิยะทรงดล สู่พิธีให้เป็นเศรษฐีทุกคน ผู้ช่ ยบันดาลบันดล ให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรองค์อัญเชิญมา โปรดเมตตา ดลใจสุขใจสุขี ตามพทุกข์โรคร้ายอย่าได้มีผู้ช่วยมายินดีสมหวังดังวา จา วอนขอพรน้อมดุษฎี ไร ราคีมีเงินทองมากองตรงหน้า ได้มีกินทั้งทรัพย์สิน เงินตราองค์เวสสุวรรณลงมา เมตตาช่วยให้แรงใจ วอนขอพรธนบารมี โปรดปราณีเมตตามาอยู่ไกลไกล อิติปิโส วิงวอนประทานพรชัยยมราชาโนไทย ท้าวเวสสุวรรณสุขัง วอนขอพรมหาพลา ไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพรั่ง ให้อุดมสุข สมมี พลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา วอนขอพรกุเวโรสี เวสสุวรรณี ดลใจให้ลูกตัวลา ให้สดชื่นรื่นรมสมอุราเป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อละลือไป ไกล วอนขอพรท้าวท่าน ให้แล้ว ให้คลาดแคล้วร่ำรวยมั่งมียิ่ง ใหญ่ ให้เป็นจริง สมหวังดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัย ดังเวสสุวรรณให้ พร
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องลิต้าเด็กโสธรสิงห์นะครับน้องลิต้าธิดานาคี ก็ ในค่ำคืนนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้พิธีกรรมพิธีการความศักดิ์สิทธิ์ที่บังเกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่ขึ้นเกิดขึ้นจากพลังความเชื่อ พลังศรัทธาที่ท่านเจ้าภาพนะครับคุณภัทรกรเพชรเพทายคุณศิริลักษณ์ เพชรเพทาย มีต่อองค์พ่อปู่นาคา มีต่อองค์แม่ย่านาคินีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีท่านท้าวเวสสุวรรณโน ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาที่สถิตสร้างบารมีอยู่ในเขต เมืองพญานาคสิงห์บุรีแห่งนี้นะครับโดยมีต้นทาง ต้นบุญเป็นผู้ชี้แนวทางเปิดปัญญาให้ก็คือพ่อครูแม่ครู ทั้งสองท่าน อย่างที่ผมบอกในช่วงต้นก่อนที่จะประกอบพิธีกรรมนะครับดังที่บอกไปว่า ไม่มีความเชื่อใด ไร้ค่า ไม่มีศรัทธาใดไร้ผล ไม่มีความเชื่อใดไร้ตัวตน ไม่มีสิ่งใดไร้ผลขอเพียงใจศรัทธา ถ้าเรามีจิตศรัทธาที่บริสุทธิ์มีความเชื่อที่บริสุทธิ์ เราย่อมสร้างปาฏิหาริย์ ให้บังเกิดขึ้นได้ แต่ความเชื่อที่ดี ศรัทธาที่ดี ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น เกิดความรัก เกิดความสมัครสมาน สามัคคี ภายในองค์กร ภายในหมู่คณะ ภายในครอบครัว สิ่งเหล่านั้น จึงจะเป็นสิ่งที่คู่ควร ให้มนุษย์บูชา แต่สิ่งใดก็ตาม